สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนคุณกรณ์สวนเกษตรผสมผสานปลูกด้วยใจไร้สารพิษใกล้ชิดธรรมชาติครับ ในวันนี้นะครับผมจะพามารู้จักกับพืชชนิดหนึ่งครับ ผมว่าหลายๆคนคงจะเคยเห็นนะครับ ขึ้นเป็นวัชพืชนะครับ อยู่ตามที่ต่างๆทั่วๆไปเลย แต่ไม่รู้จักว่าเขาคือต้นอะไรนะครับ พืชชนิดนี้นะครับมีชื่อว่าหญ้างวงช้างครับ หญ้างวงช้างหรือชื่ออื่นหญ้าแพรวขาว หวายงวงช้าง หญ้างวงช้างน้อย มักพบขึ้นตามที่ชื้นแฉะ เช่นตามริมแม่น้ำลำคลอง หรือทางน้ำ แหล่งน้ำต่างๆ ท้องนา หรือตามที่รกร้างต่างๆ ตามวัดวาอารามทั่วๆไป และมีปลูกเก็บมาขายเป็นยาสดตามสวนยาจีนต่างๆ ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ ลักษณะต้น เป็นพืชล้มลุก เกิดตอนฤดูฝน ถึงหน้าแล้งจะตาย สูง 15-50 เซนติเมตร มีขนหยาบๆปกคลุมทั้งต้น ใบ ออกสลับกัน ลักษณะทรงกลม รี หรือป้อมๆ ปลายใบแหลมสั้น กลางใบกว้างออก ฐานใบเรียวต่อลงมาถึงก้านใบ ตัวใบยาว 3-8 เซนติเมตร มีขน ผิวใบมีรอยย่นขรุขระ ขอบใบมีรอยหยักเป็นคลื่น ช่อดอกเกิดที่ยอดหรือซอกใบ ยาว 3-10 เซนติเมตร ดอก เกิดอยู่ที่ทางด้านบนด้านเดียว บานจากโคนไปปลายช่อดอก ปลายช่อโค้งงอ คล้ายงวงช้างชูขึ้น กลีบเลี้ยงสีเขียว มี 5 กลีบ กลีบดอกสีฟ้า ใกล้ขาว ติดกันเป็นหลอด ที่ขอบมีรอยแยกตื้นๆ แบ่งเป็น 5 กลีบบานออกกลีบดอก ประมาณ 5 มิลลิเมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง 3-3.5 มิลลิเมตร มีเกสรตัวผู้ 5 อันติดอยู่ ด้านในมีเกสรตัวเมีย 1 อัน รังไข่ เป็นรูปจานแบนๆ ผลยาว 4-5 มิลลิเมตร เกิดจากการที่รังไข่ 2 อันรวมตัวติดกัน การเก็บมาใช้ เก็บทั้งต้นที่เจริญเต็มที่ มีดอก ล้างให้สะอาด ใช้สดหรือตากแห้ง เก็บเอาไว้ใช้ก็ได้ ประโยชน์ของหญ้างวงช้าง ใบ ใช้รักษาสิว ข้อมูลไม่ได้ระบุวิธีใช้ แต่เข้าใจว่านำใบมาตำแล้วทาบริเวณที่เป็นสิว สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในงานย้อมสีได้ จากการสกัดน้ำสีจากใบหญ้างวงช้าง เมื่อนำมาย้อมเส้นไหม ก็พบว่าได้เส้นไหมที่ดีมีคุณภาพ มีความคงทนต่อการซักในระดับดีและดีมาก และมีความคงทนต่อแสงในระดับดี โดยสีที่ได้คือสีน้ำตาลอ่อน คนอีสานมีภูมิปัญญาในการใช้หญ้างวงช้าง เพื่อเป็นประโยชน์ในด้านการเป็นเครื่องมือตรวจวัดอากาศ และความอุดมสมบูรณ์ของดิน เมื่อต้องการวัดคุณภาพของอากาศ ถ้าช่อดอกเหยียดตรง แสดงว่าปีนั้นฝนจะแล้งจัด แต่ถ้าช่อดอกม้วนงอ แสดงว่าปีนั้นจะมีน้ำมาก แล้วถ้าในแปลงนามีต้นหญ้างวงช้างขึ้นเป็นจำนวนมาก ก็แสดงว่าแปลงนานั้นมีความอุดมสมบูรณ์ ไม่ต้องใส่ปุ๋ย ก็ได้ผลผลิตที่ดี ซึ่งจากการทดลองพบว่า แปลงที่มีหญ้างวงช้างเจริญงอกงามดี จะสามารถให้ผลผลิตมากกว่าแปลงที่ไม่มีหญ้างวงช้างเกิดประมาณ 60% จากการทดลองไม่มีการใส่ปุ๋ยทั้งสองแปลงเพื่อทำการเปรียบเทียบ สรรพคุณ ทั้งต้นรสขมสุขุม ใช้เป็นยาเย็น แก้กระหายน้ำ ดับร้อนใน ขับปัสสาวะ แก้บวม แก้พิษปอดอักเสบ มีหนองในช่องหุ้มปอด เจ็บคอ นิ่วในกระเพาะปัสสาวะ เด็กตกใจในเวลากลางคืนบ่อยๆ ปากเปื่อย แผลบวม มีหนอง และแก้ตาฟาง วิธีและปริมาณที่ใช้ กิน ใช้ยาสด หนัก 30 ถึง 60 กรัม ต้มกิน หรือคั้นเอาน้ำมาผสมน้ำผึ้งกิน ใช้ภายนอก ต้มเอาน้ำชะล้าง หรือคั้นเอาน้ำมาอมบ้วนปาก ข้อห้ามในการใช้ ห้ามใช้ในสตรีมีครรภ์ ตำรับยา 1. แก้ปวดท้อง ใช้ต้นสด หนัก 30-60 กรัม ต้มน้ำกิน 2. แก้ปอดอักเสบ มีฝีเป็นหนอง มีหนอง ในช่องหุ้มปอด ใช้ทั้งต้นสด 60 กรัม ต้มผสมน้ำผึ้งกิน หรือใช้ทั้งต้นสด 60-120 กรัม ตำคั้น เอานำมาผสมน้ำผึ้งกิน 3. แก้ปากเปื่อยเน่า ใช้ใบสดตำคั้นเอาน้ำอมบ้วนปากวันละ 4-6 ครั้ง 4. แก้แผล ฝีเม็ดเล็ก มีหนอง ใช้ราก 60 กรัม ผสมเกลือเล็กน้อย ต้มน้ำกิน แล้วใช้ใบสดตำกับข้าวเย็น พอกแผลอีกด้วย ข้อควรระวังในการใช้สมุนไพรหญ้างวงช้าง สตรีมีครรภ์ห้ามรับประทานสมุนไพรชนิดนี้ ถ้าใช้มากไปเกินขนาดอาจทำให้แท้งบุตรได้ ทั้งต้นหญ้างวงช้างมีสารพิษ ไพโรลิซิดีนอัลคาลอยด์ เป็นสารพิษที่ออกฤทธิ์ต่อตับ หากได้รับในครั้งแรกจะทำให้อาเจียน หลังจากนั้นประมาณ 8-10 ชั่วโมง จะมีอาการชักกระตุกควบคู่ไปกับอาการอาเจียน ท้องเดิน ปวดท้อง และหมดสติ และนี่ก็คือประโยชน์ดีๆของต้นหญ้างวงช้างนะครับ เรียกได้ว่าเป็นพืชชนิดหนึ่งที่มีสรรพคุณทางสมุนไพรที่ดีมาก และยังสามารถนำมาใช้ประโยชน์อื่นๆได้อีกหลายอย่างเลยนะครับ แต่ก็ยังมีข้อควรระวังนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วหากท่านพิจารณาที่จะรักษาโดยใช้สมุนไพร แนะนำว่าให้ปรึกษาแพทย์นะครับ ก่อนที่จะใช้โดยเฉพาะท่านที่มีโรคประจำตัวอยู่นะครับ และอีกหนึ่งข้อที่สำคัญทุกๆสมุนไพรมักจะบอกอยู่เสมอว่า ไม่ควรใช้ติดต่อกันเป็นเวลานานนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจ ฝากกดติดตามช่องบ้านสวนคุณกรณ์เพื่อไม่พลาดคลิปอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ และฝากสนับสนุนเพจของเราได้นะครับ ที่เพจบ้านสวนคุณกรณ์นะครับ มีผลิตภัณฑ์แล้วก็ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ให้เพื่อนๆได้สามารถติดตามนะครับ ขอบพระคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมในวันนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและสุขภาพแข็งแรง สวัสดีครับ